สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวเก่าแล้วจ้าพี่น้องจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องแม่แพรวบอสแพรวพราวแสงทองพร้อมด้วยน้องนาริตะพี่น้องเป็นตาฮักคักพี่น้องจ้า แม่แพรวแล้วก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้พร้อมรูปน้องนาริตะเป็นตาฮักคักก่อนขึ้นเวทีแม่แพรวแล้วก็เป็นทั้งแม่และครูในเวลาเดียวกัน FC เห็นเรายิ้มตาม อบอุ่นน่ารักมากพี่น้องแม่แพรวแล้วโพสต์แคปชั่นพี่น้อง นึกถึงแม่เทพที่คอยพร่ำสอนวันนี้สิ่งที่แม่สอนเราได้ใช้แล้วจริงๆ รักที่สุดเธอคือดวงใจพี่น้องจ้าแม่แพรวเราก็บอกรักที่สุดเธอคือดวงใจน้องนาริตาพี่น้องแม่แพรวก็เป็นถึงแม่ถึงครูให้น้องนาริตาก่อนขึ้นเวทีโอ้ยพี่น้องจ๋าเป็นตาฮักค่ะ FC เห็นกับน้ำตาสิไหลตามพี่น้อง ยิ้มตามมีความสุขพี่น้องน่าฮักที่สุดเลย เก่งและน่ารักมากค่ะน้องนาริตา พี่น้องน้องน่าฮักคักขึ้นร้องเพลงเทิงเวทีกับแม่พี่น้อง ลูกบ่าวอุดรเก่งกว่าศิลปินคนอื่นๆในวงศิลปิน เก่งมากค่ะน่ารักที่สุดเลย แม่นพี่น้องจ้าน้องนาริตาพี่น้องสุดยอดคักน่ารักที่สุดเลย นาริตะคนเก่งของ FC รักเธอนาริตะ เป็นภาพที่อบอุ่นน่ารักมากค่ะ น้องนาริตะ เก่งจังเลยน่ารักค่ะ นาริตะเก่งเหมือนคุณแม่เลยค่ะลูก เห็นแล้วน้ำตาไหลปลื้มใจแทนผู้เป็นแม่จริง ๆ แม่นอีหลีพี่น้องจ๋าเป็นตาฮักคักโอ้ย ดีใจนำผู้เป็นพ่อเป็นแม่พี่น้องจ๋าน้องนาริตาเก่งคักโอ้ยสะออน มื้อนี้ก่อนสิไปโรงเรียนก็ซ้อมร้องเพลงก่อนค่อยไปเฮ็ดอันคอนเทนต์เองพร้อมพี่น้องเก่ง สายเลือดคักพี่น้องจ๋าบางมื้อก็ให้แม่ถ่ายวิดีโอให้เฮ็ดคอนเทนต์เองเก่งคักพี่น้องเฮ็ดคลิป น้ำตาจิไหลรักแพรวพราวคนนี้จัง ภาพนี้ ทำพี่ซึ้งใจน้ำตาไหลเลยนาริตะ เก่งมากเติบโตไวขนาดนี้แม่นพี่น้องจ๋าโอ้ยน่าฮักคักพี่น้อง บ่มีคำสิเว้าตื้นตันใจบอกคำเดียวว่าฮักหลายนาริตะแม่นพี่น้องยายนิวอ่านไปก็สิ น้ำตาไหลนำพี่น้องตาเลียโตนน่าฮักคักพี่น้องจ๋าโอ้ย เห็นแล้วปลื้มใจแทนค่ะน้องนาริตะเก่งและรู้ความมากมาก ความชอบของน้องเกิดจากใจจริงๆ ดีแล้วค่ะ ฝึกฝนน้องจะได้มีความเก่งความกล้าที่จะแสดงออกได้ไปเรื่อยๆ น่ารักที่สุดเลย น้องนาริตะคนเก่ง แม่แพ้วเป็นถึงแม่ถึงครูในเวลาเดียวกันพี่น้องจ้า ครูสอนลูกศิษย์เราก็เป็นแม่หนูอยากเป็นหมอลำแม่นี่หลีแม่บอกถามมาได้ก็ว่า หนูอยากเป็นหมอลำพ่อก็ถามว่าอยากเป็นหยังหนูก็อยากเป็นหมอลำพี่น้องน้องนาริตาน่าฮักคักพี่น้องจ้า น่ารักเก่งมากค่ะเจตะมาถูกทางแล้วค่ะส่งเสริมน้องเก่งขึ้นเรื่อยๆพ่อแม่คนรอบข้างก็ภูมิใจด้วยน่ารักที่สุดเลย เก่งมากลูกน้องนาริตะแม่นพี่น้องจ้า ขอให้น้องนาริตะเป็นหมอลำเก่งๆดาวรุ่งดวงใหม่เฮงๆปังๆรวยๆเด้อแม่แพ้วพร้อมทั้งสุผู้สุคนเดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย